สวัสดีครับ วันนี้มาชมสมเด็จองค์นี้กันนะครับ ผิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นผิวคล้ายๆสีงาช้างนะครับ เอกลักษณ์ของพระสมเด็จแทบจะทุกองค์ที่ทันหลวงปู่นะครับ ที่สมเด็จพระจันโตสร้างไว้ ส่วนใหญ่มักเนื้อจะหนึกนุ่ม เป็นลักษณะแบบนี้ ผิวแห้งๆยุบยุบย่นย่นพิมพ์เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ดู แต่ถ้าใครดูพิมพ์ตามเซียนบอกก็แล้วแต่ เป็นวิทยาทานอีกมุมหนึ่งสำหรับความรู้ของผมนะครับ การดูเนื้อให้เก่า โอกาสที่เราจะมีพระแท้ที่สมเด็จพระจันโตสร้างไว้ยุคต้น หรือยุคที่สมเด็จพระจันโตสร้างทันนะครับ อาจจะโชคดีเจอ เสร็จส่วนคนที่เล่นพระแนวแบบเซียนดูพิมพ์ถูกพิมพ์อะไรตามเซียนก็ไม่ผิดถูกไม่ว่ากัน แต่หลักการที่ผมเล่น ผมเล่นเนื้อปูนโปะหอยเก่า ถ้าปูนเก่าเนี่ย ส่วนใหญ่ปูนมีอายุ พระก็จะดูง่ายและพระก็จะดูหนึกนุ่มนะครับ ส่วนมวลสารเนี่ยไม่ไม่ตายตัวมากเท่าไหร่ มวลสารเนี่ยหลักๆก็ที่ผมดูก็ปูนเนี่ยเป็นหลักนะครับ ปูนปูนเปลือกหอยเนี่ยเป็นหลัก ถ้าปูนเก่าพระก็ดูง่าย ส่วนมวลสารที่อยู่ในเนื้อพระสมเด็จนั้นมีหลากหลายแบบมากตามตำราเลยหลายๆทางนะครับ แต่ที่ผมเห็นบ่อยผงธูปจะมีเยอะนะครับ